สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า CBR 650F นะฮะ นี่สำหรับคันนี้นะ รถสวยๆเลยปี 2018 นะครับ ชิวหน้าแต่งมีให้นะฮะ ยางสวยๆนะครับ นะครับ นี่เลย นี่ถังสวยๆนะครับ กันรอยถังมีให้นะฮะ กันสะบัดมีให้ไฮเปอร์โปรนะครับ กุญแจครบ 2 ดอกนะฮะ หน้าไมล์สวยๆนะครับ 30,000 กิโลแท้นะครับ คันนี้กันล้มมีให้นะฮะ ท่อแต่งทรง Akrapovic นะครับ ท้ายสั้นแต่งมีมาให้แล้ว นี่นะครับ รับประกันความสวยเลยนะคันนี้ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสามารถติดต่อเซลเอ็กเข้ามาได้เลยนะครับ ผมฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้ครับ ขอบคุณครับ